เพราะความหิว เห็นสเต็กชุดยักษ์กลายเป็นชุดเล็ก เลยพากันสั่งมาสี่เซต อีแม่เอ๋ย มันใหญ่และเยอะมาก ร้านสเต็กเด็กแนว มทส. ประตู 1 อยากบอกว่า ไก่กรอบชิ้นโตๆ ข้าวนุ่มๆ เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก สลัดผัก ขนมปัง แถมราคาไม่แพง ชุดละ 99 บาท ที่นี่ถ้ากินครบ 250 แถมแซนด์วิชไก่กรอบฟรีอีกหนึ่งชุดจ้า และถ้าเช็คอินร้าน ร่วมเล่นเกม รับของรางวัลฟรีด้วยจ้า ขอบอกว่ามันเยอะมาก กินไปก็มองหน้ากันไป ทำตาปริบๆ สรุป